คลิปนี้จะพามาดูเจ้า แหน อันนี้เป็นแหนเป็ดเล็กครับมีจอก แซมนิดหน่อย แล้วก็มีแหนแดง แหนแดงเห็นไหมก็จะแซมเล็กๆน้อยๆ ปนๆกันไปครับ บ่อ2x3 น้ำประมาณ20เซนได้ ทีเนี้ย ในเนี้ยมันมีปลาดุก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ปลาดุกอาจจะกินแหนหมด ในกี่วันวันเนี้ย ผมเพิ่งใส่ นี่ครับ3ถังนี้เลยนี่ก็เกือบเต็มนะเดี๋ยวไปตักไม้เต็ม3ถังเนี่ยจะดูว่า อันนี้เป็นถังที่3ใส่ไปแล้ว2 3ถังเนี้ยเดี๋ยวจะไปดูกันว่า ปลาดุกอ่ะ มันจะกินกี่วันหมด ส่วนตอนเย็นผมก็จะให้อาหารปกตินะเป็นอาหารเม็ด ผมจะให้วันละมื้อ ให้เฉพาะช่วงเย็น ถือว่าเยอะนะแหนเพราะว่าค่อนข้างหนาเลยเนี่ย ดูว่าปลาจะหายใจออกเปล่าแค่นั้นเองเพราะหนาจัดเลยอะ แต่มันหายใจได้อยู่แล้วเพราะเดี๋ยวมันก็โผล่ออกมาหายใจ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับว่ากี่วันถึงจะหมด3กระป๋องใหญ่ๆ เย็นแล้วครับ เลิกงานแล้ว ผ่านไป2คืน เมื่อวานเข้ามาดึก ดึกแล้วก็แค่มาให้อาหารให้อาหารปลาแล้วก็กลับไม่ได้ถ่ายไว้ให้ แต่เมื่อวานน่ะแหนที่ใส่ไว้ยังอยู่เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่ามันจะเหลือแค่ไหน2คืนที่ผ่านมา เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆกันครับ ไม่เหลือเลย โหกินกันดุมาก3กระป๋องใหญ่ๆอ่ะ ที่ถ่ายไว้ให้ดูไอ้ตอนต้นคลิปอ่ะเห็นไหม ตอนนี้ไม่เหลือเลยครับ2คืนใช้เวลา2คืนเอง ตอนแรกนึกว่า ปลาจะหายใจไม่ออกด้วยซ้ำ แต่เมื่อวานยังอยู่นะ ตอนนี้ผมเข้ามาสัก 2-3 ทุ่มแล้วแหละ ยังอยู่เต็มเลย ไม่น่าเชื่อว่าอีกคืนต่อมาจะหมด โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม